สวัสดีครับ คลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมขี่เวฟจากกรุงเทพมาถึงภูหินร่องกล้าแล้ว ตอนนี้เวลายังพอมี เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูลานหินปุ่มกันครับ
ห้ามให้อาหารสัตว์ป่า ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ ห้ามใช้โดรน เหนื่อยหอบหายใจไม่ทัน หรือมีอาการ แจ้งคนนำทางหรือเจ้าหน้าที่ ประมาณนี้นะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม นี่เราอยู่ตรงนี้ เนี่ย สุสานนักรบ ผาหินกบ ผาหัวใจหิน ผานาคราช ลานหินปุ่ม ผาแก่งลาด ผาชูธง อันนี้คือไฮไลท์นะ ผาชูธงกับลานหินปุ่ม โอเค เดี๋ยวลองไปดู คือจะใช้ไกด์นำทางก็ได้ ไกด์ท้องถิ่นอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ผมไม่แน่ใจว่า ค่าใช้จ่ายเขาคิดยังไงนะ แต่ว่า ผมมาคนเดียวอะ ก็นี่นี่ มีป้ายบอกอยู่ ลานหินปุ่ม พันสามร้อยโลนิดๆนะ ผาชูธงเกือบสองโลอะจากตรงนี้ ก็คือตรงนี้ถ้าสมมุติว่า เอ่อ จะจ้างไกด์นำทางก็ได้ จ้างไกด์นำทางก็เขาก็อาจจะ อธิบายรายละเอียดของประวัติศาสตร์ของจุดนั้นจุดนี้ว่าเป็นมายังไง คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่เป็นไรเราก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆ ระวังลื่น มันมีป้ายบอกอยู่นะ ภูหินร่องกล้านี่ไม่เคยมาเลย ถ้าร้อนสงสัยเดี๋ยวต้องถอดเสื้อเลย <laughs> เดินไปได้ไหมอันนี้ อ๋อ ลานกิจกรรมของสัตว์ป่า หมายความว่าสัตว์ป่าจะออกมาอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย คิดผิดคิดถูกว่ะ ไม่จ้างไกด์ <laughs> ลานหินปุ่มไปทางนี้ สุสานนักรบไปทางนี้ ผาชูธง กรุณาเดินวนขวา อ่ะ โอเค สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ฝังร่างสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ ที่เสียชีวิตบนสมรภูมิภูหินร่องกล้า กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยนะ สุสานนักรบ กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทย เฮ้ย ดูดีว่ะ เข้าทางนี้อ่ะ อ๋อ เนี่ยก็มีคนเขามาวางดอกไม้อะ เนี่ย อ๋อ อืม โอเค คล้ายๆ เอ่อ เวลาเราเข้าค่ายนะ อืม แบบเข้าค่ายรอดอหรือค่ายเข้าค่ายลูกเสือก็จะมีเดินทางไกลอะ ประมาณนี้แหละมั้ง อารมณ์ประมาณนี้ ดูดิใหญ่นะ อืม คนตัวเล็กนิดนึง แล้วนี่คือเราต้องเดินไปทางไหน อืม ผมมาผิดทางมาวะเนี่ย ถูกแล้ว เมื่อกี้นี้มีป้าย ผานาคราชกับลานหินปุ่ม เดินมาทางนี้ อ๋อ นี่ผมเดินมาถูกแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ครับผมครับผม จะเป็นลม หนึ่งหกหกเก้าฉุกเฉินติดต่อเบอร์นี้
แล้วเมย์คิดดูสภาพที่พี่ต้องเจอทุกวัน
นี่ สถานีศูนย์สาม โอ้ไกลเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้ นู่นนู่นนู่น โอ้ย อ๋อนู่นนู่นผาชูธงอยู่นู้น ดูในแผนที่ ลานหินปุ่มถึงอ๋อเออใช่ใช่ผาชูธงอยู่นู้นถูกแล้ว เดี๋ยวเราไปลานหินปุ่มตรงนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินมาลานผาชูธงตรงนู้น แล้วก็เดินกลับ อืม เออโหแต่ฟ้าสวยนะ ดูดินี่ อ๋อตรงนี้ผาหินกบ ใช่ป่ะ หมายความว่าไงอะผาหินกบ อ๋อเออเหมือนกบเหมือนกบไหมนะหน้าปาก ปากกบ ปะอันนี้ ผาหัวใจหิน อันต่อไปนะผาหัวใจหิน ผาหัวใจหิน ใช่ป่ะ ประติมากรรมธรรมชาติสร้างสรรค์ ออกแบบจากแสงแดดอะไรวะเนี่ย ผมว่าผมถอดเสื้อดีกว่าป่ะแม่งร้อนว่ะ อ่ะต่อไป ผานาคราช นาคราชผานาคราชนี่ นี่ผานาคราช คือป้ายป้ายก็อยู่ตรงนี้แต่เรามองไม่ออก อืม แต่ผาหินกบลองมองออกนะ แต่ผานาคราชนาคราชนี่คือ นาคาใช่ไหม พญานาคอย่างเงี้ยเหรอ อ่า ลานหินปุ่มอีกสี่ร้อยหกสิบห้าเมตร ทางเดินเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืม เย็น เย็นเจี๊ยบ เออแต่เดินไปเดินมาไม่ค่อยเหนื่อยนะ หรือว่ามันเดินลงไม่รู้เนี่ยมันเป็นทางเดินลง อุ้ยสว่างแล้ว สว่างแล้วสว่างแล้ว โปรดระวังล่องหินลึกกรุณาเดินตามเส้นทาง ท่านกำลังเข้าสู่ ลานกุหลาบขาว ระวังล่องนะ อุ้ยอุ้ยลื่นว่ะ เฮ้ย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 เนี่ยอันเนี้ยลื่นนะ เกือบแล้ว ลานหินปุ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบเมตร นี่เขามีบอกตลอดนะ อะไรตรงไหนอะไรเงี้ย เอออ๋อแล้วถ้า คนเดินหลงไปทางนู้นก็คือเดินหลงเลยนี่หว่านี่ถึงแล้ว โอ้โห โคตรสูงเลย ลานหินปุ่มแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอุทยาน ภูหินร่องกล้าด้วยลักษณะสวยงามแปลกตามีความโดดเด่นทางธรณีวิทยา การบีบอัดของเปลือกโลกอืมโอ้โหสวยว่ะนี่ แม่มันลื่นนะตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ ไม่น่าจะได้อุ้ย เนี่ยมันมันแยกกันเห็นไหม เนี่ย โอ้โห มันคนละ มันคนละชิ้นกันใช่ไหม เนี่ย โอ้โห โอ้โหสวยเลยว่ะ ถ้าไม่มีฝุ่นนะ แจ๋วเลย ผาชูธงต่อ ออกจากลานหินปุ่มแล้วนะ ก็ สวยงามนะ ไอ้ข้อควรระวังคือ มันไม่ได้เป็นก้อนหินพื้นแผ่นเดียวกันนะ มันเป็นหลายๆก้อนอะ ก็คือมันก็มีร่อง ก็เดินเดินก็ต้องระวังร่องเพราะตกลงไปคือมันเป็นซอกหินลึกๆเลยอะ ถ้า เดินไม่ระวัง ก็ประมาณนั้นอ่ะโอเคนี่เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปอย่างนี้ ไปผาชูธงต่อ ผาชูธงเขาว่ามันจะสวยตอนเย็นๆนี่แหละ ยิ่ง ช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย มันไม่ใช่ก้อนหินก้อนเดียวกันเห็นไหม เนี่ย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  เนี่ยดูก้อนหินนี่ น่ากลัว ก็ใคร ที่จะมาเดินนะผมว่า พกน้ำขวดเล็กๆมาสักขวดหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป ลานหินแตก รอยเท้าไดโนเสาร์
และนี่คืออดีตคือบังเกอร์หินบังกระสุนปืนใหญ่
อ๋อ
สมัยพรรคคอมมิวนิสต์กับกองทัพไทยรบกัน
อ๋อ
นะนี่คือบังเกอร์หินตรงนั้นคือช่องตรวจการ
อ๋อ
นะช่องสอดแนม
อ๋อแต่อันนี้เป็น
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งห้ามาถึงสองห้าหนึ่งแปด
อืม
นี่คือบังเกอร์หิน
ครับครับ
วางอาวุธกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยต่อ
อ๋อ
สงครามก็สงบตั้งแต่ปี
สองสี่
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ออกนักรบเขาออกจากป่าทั่วประเทศเลย
ครับ
ไม่ว่าภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือ
ทุกทุกที่เลยนะที่มี
ภาคเหนือตอนล่าง ที่เลยฮะ
ที่มีคอมมิวนิสต์อ่ะ
ใช่
เขา
อ่า
กลับเข้าเมืองหมดเลย
คอมมิวนิสต์ก็คือฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบบประชาธิปไตยหรือว่าเข้าสู่ความเป็นธรรม
อ่าฮะ อันนี้ลงไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ดูได้ครับผม
อันอันนี้คืออะไรครับ
อ่านี่คือถ้ำหลบกระสุนปืนใหญ่ครับ
ถ้ำหลบกระสุนปืนใหญ่
เออหลบกระสุนปืนใหญ่หลบฝนหลบกระสุนปืนใหญ่เริ่มหลบตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งห้า
อ๋อ โห
อ่ะ แล้วจากปีสองพันห้าร้อยยี่สิบก็คือป๋าเป็นต้องออกนโยบายอภัยโทษแล้ว
นี่
ผาชูธง
ผาชูธง นู่นบนนู้น
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อืม
หลังจากสงครามสงบก็คือเอาธงแดงลง แล้วก็เอา เอา มาทางขวา แล้วก็เดินวนซ้าย
ดูผาชูธงกัน ขึ้นไปข้างบนเป็นไงมั้ง อือหือ
เอาไปต่อ เอาไม่ตีโคราชเหรอ
โอเค เหนื่อย นี่ดอกชมพูยังมีอยู่นะ นางพญาเสือโคร่ง ยังพอมียังพอมี ตรงนู้นลานหินปุ่ม แล้วนี่ก็คือ ผาชูธง วิวก็ โคตรดีครับ โอเคครับเรียบร้อยกับ จุดเช็คอิน จุดเช็คอินใน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ฝั่ง ลานหินปุ่มกับผาชูธง ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว กลับไปที่พัก เฮ้ยไม่ใช่กลับไปที่พักกลับไปที่เต็นท์ โอ้ อาบน้ำเรียบร้อยครับ เย็นมาก สุดๆเย็นเจี๊ยบ โอ้โห คืนนี้อากาศจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ คนกางเต็นท์เยอะนะ อันนี้เต็นท์เต็นท์อุทยานเป็นอย่างนี้ แต่วันนี้นี่ไม่ใช่เต็นท์อุทยาน โอเค ตามนี้ครับ สดชื่น แต่มันแบบสะใจอ่ะ โคตรแบบโคตรสะใจเลย อาบน้ำ โอเคนิดนึงนะ ตรงลานกลางเต็นท์เนี่ยก็จะมีร้านข้าวแบบนี้ นี่ร้านหนึ่งนะ นี่อีกร้านหนึ่ง ร้านใหญ่นะทั้งสองร้านนี้ร้านใหญ่เลย มีหมูกระทะทุกร้านนะ คือข้างในอ่ะกินหมูกระทะกันอ่ะ ตรงนี้ก็คือข้างในก็กินหมูกระทะกัน หรือว่าสั่งไปกินที่เต็นท์ก็ได้ นี่กาแฟสด ตามสั่งหมูกระทะ ก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านอ่ะ แม่งดีว่ะครบเลยอ่ะ คือ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่ง คือแบบ ผมว่ามันเหมาะกับครอบครัวเหมาะมาก นี่นี่ นางพญาเสือโคร่ง ยังมีอยู่นะ แต่น้อยแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้ โอเคครับตามนั้น เดี๋ยวกลับเต็นท์นะนี่เต็นท์เรา นู่น นี่เต็นท์เรา น่ารักน่ารักนะ ทุ่มสามเจ็ดนะครับ อุณหภูมิอยู่ ยี่สิบองศาครับ โอเคครับรู้เรื่อง เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ หกโมงสี่สิบ เดี๋ยวไปแปรงฟันกัน ไป ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ สิบสี่ สิบสี่จุดหกนะ แปรงฟันครับห้องน้ำ ห้องน้ำจริงๆมีหลายจุดนะ แต่ว่าพื้นที่มันกว้างมาก ห้องน้ำผมว่ามี มีห้าหกจุดได้มั้ง แต่ว่าลานมันกว้างมากเดี๋ยวให้ดู หนาว เดินก็ไกลหน่อย เพราะว่าห้องน้ำจุดที่ใกล้ เต็นท์ที่ผมอยู่ก็ มันมันปิดปรับปรุง นี่นี่ดูดิลานโคตรกว้างเลย กว้างมาก ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเห็นแล้วงงเลยโหมัน ทำไมมันกว้างขนาดนี้วะ และมีหลายโซนนะมีโซนนี้แล้วก็มีฝั่งนู้นอีก เยอะอะ นี่เดี๋ยว ดูระเบียบลานกลางเต็นท์ ห้ามก่อกองไฟห้ามส่งเสียงดังห้ามรถเข้าที่กลางเต็นท์ห้ามทิ้งขยะ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะ แต่ว่าตรงนี้มันรู้สึกจะ ปิดปรับปรุงนะเพราะเขาล้อมเชือกไว้ แต่ที่ผมจะไปอ่ะ อยู่ตรงนู้น ภูเขาเบ้อเร่อเลยโอ้โหเป็นแนวยาวนู่นเลย เห็นปะ นั่นแหละ ภูเขาเป็นแนวยาวเลยแล้วตรงนั้นก็เป็น รอยเท้าไดโนเสาร์ โหวิวดีว่ะ วิวโคตรดีเลยอะ ฮะ เดี๋ยวไปดู รอยตีนไดโนเสาร์ดีกว่า นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้านี่แหละ รอยตีนไดโนเสาร์ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เนี่ยเขาล้อม ล้อมเชือกไว้ ยังไงวะ ไม่เข้าใจ ตรงหลุมตรงนั้นเหรอ ใช่วะ ถ้าเป็นรอยจริงๆเขาจะ ล้อมเชือกไว้แค่เนี้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ไว้ อันนี้เขียนว่าอะไร ห้ามเหยียบย่ำบริเวณนี้อ๋อนี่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  นี่นี่เปรียบเทียบกับมือผม เออเฮ้ยเป็นไปได้เว้ย ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวโปรแกรมวันนี้ก็ไป อะไรอะ ผาหินแตก ไปผาหินแตกแล้วก็ไป อะไรทุ่งดอกกระดาษ ประมาณนี้นะอุทยานนี้ เราพลาดไปได้ไงวะเนี่ย โคตรดีเลย ถ้าคนกลางกันเต็มบอกว่าได้นะสี่ร้อยอะ ฝั่งละสองร้อย ตรงนู้นมันมีอีกอะ แม่งโคตรกว้างเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดู ร้านค้ากลับไปเอาตังค์กัน กลับไปเอาตังค์ที่เต็นท์กัน เดี๋ยวเดินไปดูร้านค้าว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเช้าๆ แล้วก็ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก็ไป ลานหินแตก ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แต่ตอนนี้ใกล้ๆ
ค่ะภูลมโลปิดแล้วอะค่ะ
อ๋อภูลมโลปิดแล้ว
ค่ะก็จะมีโรงเรียนการเมืองการทหาร
อ๋อ
ไฟมันขึ้นแซมแล้วอะค่ะตอนนี้
อ๋อครับครับ
เพราะว่าตรงทุ่งดอกกระดาษตอนนี้ยังสวยกว่า
ทุ่งดอกกระดาษใช่ไหมพี่
ใช่
เท่าไหร่ครับพี่
หกสิบค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ ตอนนี้มาถึง ลานหินแตกแล้วอยู่ไม่ไกลจาก ลานกลางเต็นท์นะประมาณโลเดียวมั้ง นี่ ลานหินแตกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า โอเคครับไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินแตก อ๋อพระอาทิตย์ตกต้องมาดูตรงนี้นะ ลานหินแตกกับคุณค่า ทางธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้นเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การศึกษาทางธรณีวิทยา เอานี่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  ในส่วนที่เป็นธรรมชาติแปลกตาซึ่งไม่ปรากฏที่ใดในประเทศไทยมาก่อนจากการศึกษาทางธรณีวิทยาพบว่า ภูหินร่องกล้าเป็นเทือกเขาที่มีการเอียงเทของชั้นหิน และมีรอยเลื่อนขนานกันทั้งสองข้างทำให้เกิดการโก่งงอ จึงทำให้เกิดรอยแตก สองแนวตั้งฉากกัน การผุพังก็เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ล้านปีก่อนนี่ทางเข้าไปชมลานหินแตกก็จะประมาณนี้นะ เดินไม่ไกลครับ ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร ไม่ใช่ที่เราเดินเดินอยู่นี่เป็นหลังของตัวอะไรหรือเปล่า <laughs> อ๋อเนี่ยก็คือลานหินแตก อ๋อก็คือบริเวณนี้เหรอ แต่เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิว ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกทางลักษณะเนี้ยอยู่ตลอดนะ แบบเหตุ เกิดฉุกเฉินให้โทรติดต่อเบอร์นี้อะไรเงี้ย เพราะว่า แบบเดิน เดินเยอะไงเดินเยอะบางคนเดิน เดินแล้วหายใจไม่ทันหรือว่าเดินแล้วรู้สึกหอบ เหนื่อยนี่ ถึงแล้วจุดชมพระอาทิตย์ลานเฮ้ยจุดชมพระอาทิตย์ตกลานหินตก แสดงว่าเขามากันตอนเย็นนะ จุดชมวิวอยู่ตรงไหนอะพี่ครับ เดินไปทางอ๋อเนี่ยหนึ่งร้อยเมตร
เดินไปหน่อยสุดนะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะมาชมกันตอน
อ๋อ แต่ตอนเย็นสวยใช่ป่ะครับ
ก็พระอาทิตย์ตกแล้วแต่คน
พระอาทิตย์ตก อ๋อแสงส้มๆอะไรอย่างงี้
ใช่
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินไปดู <laughs> ขอบคุณครับ
เดินเลยครับมาถึงก็เดินดูให้ทั่ว
ครับ ครับผมอ๋อโอเคตรงนี้มาน่าจะสุดขอบแล้วล่ะ สุดขอบผาแล้ว อ๋อตรงนี้สุดขอบแล้ว เหยียบได้ป่ะ โอเคครับกลับดีกว่า เดี๋ยวไปทุ่งกระดาษเอ้ย ไปทุ่งดอกกระดาษต่อ เดี๋ยวลุงไปไหนต่อครับอ๋อลุงเป็นคนพื้นที่เหรอ
ป่าครับ
อ๋อมามาเที่ยวเหมือนกัน
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนอนไหนครับเนี่ย
นอนเนี่ย
ลานกลางเต็นท์เหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วมาคนเดียวครับ
ครับ
อ๋อมาถึงมาจากกรุงเทพคนเดียว
ครับ
โอ้อะแล้วมาที่นี่ก็ขับรถมา
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ก็อยู่นี่คืน
อ๋อนอนนี่คืนหนึ่ง มากี่ครั้งแล้วครับที่นี่
โอ้ เกินสิบเกินสิบแล้ว
ผม ผมเพิ่งมาครั้งแรกอะผมไม่รู้ว่ามันดีแบบนี้อะลานกลางเต็นท์โคตรดีเลยดีมากเลย
โอ้ยขนนั้นเอียดที่สุด ลองลงมาจาก
แล้ว
ไอ้ อินทนนท์
อินทนนท์นะ เออ
อินทนนท์ที่หนึ่งที่มีที่สอง
หมายถึงลานกลางเต็นท์นะความหนาแน่นใช่ไหม
อ่า อ่าดอยพ่อผมปกที่สาม
อือหือ
ช่วงนี้ก็ยังมีหมอกเลย
หนองแม่นาใช่ป่ะ
แม่
แสดงว่าลุงเป็นเกษียณ
อ่า
แล้วก็เกษียณออกมาก็เที่ยวเลย
เป็นอย่างนั้นละ
เออผมว่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน
ครับผมครับขอบคุณครับ โอ้ ถึงสักที ทางออก นี่ โอเคครับตอนนี้ เก็บของเสร็จเรียบร้อย หลังจากผมเก็บเต็นท์และถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับผมก็ขี่รถต่อไปที่ทุ่งดอกกระดาษนะครับซึ่งทุ่งดอกกระดาษกับลานกลางเต็นท์นี่จะอยู่ห่างกันประมาณสามกิโลนะครับ และทุ่งดอกกระดาษนี่ก็จะมีผาต่างๆนะครับผาพบรักผาสลัดรักผาไททานิกและอีกหลายผาเลยนะครับซึ่งคนนิยมไปถ่ายรูปกันนะครับและพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ของทหารนะครับไม่เสียค่าเข้านะครับ อ๋อมันเป็นในนี่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคล้ายๆกระดาษอ่ะ อันนี้ดูเนี่ย แต่เป็นต้นไม้จริงนะ แต่มันเหมือนกระดาษ เออว่ะเฮ้ยอุ้ย เนี่ย เล็บดำปีอุ้ยลื่น อืม เนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ ทุ่งดอกกระดาษ โอ้เฮ้ย โอเคครับนี่ก็เป็น ผาต่างๆนะ ผาต่างๆมันมีหลายผาหกเจ็ดผา ผาพบรักผาไททานิก เต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นจุดชมวิว จุดถ่ายรูปที่อยู่ใน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ ก็ เฮ้ยเขาถ่ายรูปกันด้วยเนี่ยอ๋อผาพบรักอยู่นี้ผาสลัดรักอยู่นี้ อืม อันนี้ผาอะไร ผารักยืนยง อืม เออ เขาท่า อ๋อ ข้างล่างก็เป็นทุ่งดอกกระดาษ นี่ โอ้ช่วงสายๆ นักท่องเที่ยวก็มาเต็มเลยนะ มาถ่ายรูป ทุ่งดอกกระดาษแล้วก็ผา หกเจ็ดผาเนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้แหละ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปโรงเรียนการเมืองการทหารกัน โรงเรียนการเมืองการทหารอีกสองร้อยเมตรนะครับ คือจุดท่องเที่ยวหรือว่าจุดสำคัญสำคัญในภูหินร่องภูหินร่องกล้านี่คือ ไม่ไกลกันมากนะ ขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน จอดมอไซค์ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ก่อน โทษครับ โรงเรียนการเมือง โอ้โห ฝุ่น <laughs> เข้าหน้าเลย อ่ะเราเข้าไปดูหน่อย โอเค อันนี้ก็เป็น บ้านพักนายคำไหล ซึ่งเป็นนักศึกษามธรรมศาสตร์ ที่หลบหนีเข้ามาหลัง สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ทำหน้าที่หน่วยทหารช่าง บ้านพักนายคำไหล ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของ โรงเรียนการเมืองการทหาร ซึ่งถ้ามาถูกช่วงนะ ก็จะมี ดอกเมเปิลหรือว่าใบเมเปิลนะ สีแดง เต็มพื้นนะ แต่อันนี้เรามาไม่ถูกช่วง อันนี้รายละเอียดคร่าวๆเนี่ย ประวัติความเป็นมาคร่าวๆคือเป็นบ้านพักนะ นี่ อันนี้คลังอาวุธ เป็นที่เก็บวัตถุระเบิด กระสุนปืน อาวุธลำเลียงจากจีน อืม หลังแรกเลยก็จะเป็นบ้านพักของนักเรียนธรรมศาสตร์ที่หนีเข้ามาปีสองห้าหนึ่งหก เออ อันนี้อะไร เต็มเลยอ่ะ เป็น ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ โอเคหูเยอะว่ะ พี่คนที่เขานำทางตรงนู้นอ่ะ ตรง เอ่อ ลานหินปุ่มแหละ เขาก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะ เล่าให้ฟังประมาณว่า เอ่อ ช่วงสองห้าหนึ่งหกนักศึกษาธรรมศาสตร์ ที่เรารู้ๆกันนะนะ เอ่อ หนีมาอยู่ในป่า คือภูหินร่องกล้าก็คือหนึ่งในพื้นที่ที่นักศึกษาเขา หนีเข้ามาอยู่กัน มันเยอะนะทีเนี้ย เป็นบ้านพักมั่งอะไรมั่ง อันนี้อะไร นี่ บ้านพักทหารร่วม ซึ่งจะเป็นพักแบบหนึ่งห้อง แต่มีหลายเตียง ปัจจุบันไม่มีละเตียง บ้านพักฝ่ายพลาธิการ ห้องแรกใช้ล้างฟิล์ม อีกห้องใช้เก็บเสื้อผ้าและอุปกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วสักห้องหนึ่ง อืม ก็สวยดี โอเคครับ โรงเรียนการเมืองการทหารก็ประมาณนี้ เออ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะ
โอเคครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการเที่ยวภูหินร่องกล้า สองวันหนึ่งคืนครั้งแรกของผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ